มาดูการประยุกต์ใช้โดยเอาเซ็นเซอร์วัดแสงเนี่ยมาประยุกต์ถ้ามีแสงก็ให้เซ็นเซอร์มัน หมุนไปที่90อย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่มีแสงให้เซ็นเซอร์มันกลับมาที่0คืนอะไรเงี้ยลองดูนะ ทำยังไงเราก็ไปเอาตัว LDR มาครับอยู่ใน ตัวนี้เป็น Photo Resistor เราลองทำใน tinkercad ก่อนนะ ตัว Photo มาวางครับปุ๊บ คนต่อจริงก็ต่อก็ได้นะต่อจริงก็เสียบไม่รอเลย อยู่กันตั้ง 3-4 คนต่อกลุ่ม คนต่อจริงก็เสียบรอเลยก็ได้นะครับเสียบของจริงรอเลย ทีนี้ ไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่มีสาย Data เห็นไหมมันไม่มีขั้วด้วย ไม่มีขั้วบวกขั้วลบ เพราะว่ามันเป็นตัวต้านทาน เพราะฉะนั้นเราจะเสียบบวกตรงไหนก็ได้ลบตรงไหนก็ได้แล้วสาย Data ล่ะก็ไม่มีมีแค่2ขา อย่างมอเตอร์มีกี่ขา3ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องจำเป็นเอาไอ้อีกขาหนึ่งเนี่ย มาเป็นการส่งค่า วิธีการก็คือ ใช้ตัวต้านทานมาช่วยก่อนมาช่วยเพื่อปรับค่ามันตัวต้านทานมาครับมาวาง แล้ว หมุนหน่อยหมุนหมุน มาวางตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะ ตรงนี้ เอามาเชื่อมกับแถวขานี้ terminal 2นี่เนาะ ขาแรกเราจะให้เป็น ground แล้วกันเราก็ไปเอาขั้วลบมาขั้วลบมาใส่ที่ขาแรก ขั้วลบ ขาที่2ตรงเนี้ยเราจะให้เป็นขาบวกไฟบวกจะเข้าตรงนี้เราก็ไปเอาขั้วบวกมา บวกเปลี่ยนสี ของสายไฟหน่อยนึง เป็นบวกกับลบแล้วนะ อันนี้ลบอันนี้บวก ขาตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เราอย่าลืมนะตรงนี้เป็นตัวเชื่อมโดยใช้ตัวต้านทานตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตอนนี้มีค่า1กิโลโอห์มเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแล้วกัน ของเรามันเท่าไหร่220อ่ะเปลี่ยนเลย220โอห์มธรรมดา โอห์มเวลาจะเปลี่ยนตัวค่าตัวต้านทานคลิกที่ตัวต้านทานก่อน ครั้งหนึ่ง แล้วก็ เปลี่ยนค่าตรงนี้ครับ ตรงค่าของตัวต้านทานเป็น220โอห์ม220โอห์ม เสร็จแล้ว คราวนี้ เราจะมา รับค่าจากตัวต้านทานตรงนี้นะ เวลาเรารับค่าจากตัวต้านทานเนี่ยตัวต้านทานเนี่ยมันจะส่งค่าไม่ได้มีแค่2ค่านะ ตัวต้านทานจะส่งค่ามาเป็นเลข หลายๆค่าอย่างเช่นถ้ามีแสงอาจจะ1หรือ10แต่ถ้าไม่มีแสงอาจจะ120 320อะไรประมาณนี้เพราะนั้น ค่าที่มันหลายค่าเขาเรียกว่าอนาล็อกอนาล็อกเพราะนั้นเราดูที่บอร์ดครับดูที่บอร์ด เราเคยใช้แต่ดิจิตอลใช่ไหมดิจิตอลนี่คือมีแค่2ค่า นะครับมีไฟไม่มีไฟส่งค่าไป แต่ถ้าเป็นอนาล็อกเราต้องมาใช้ตรงนี้ครับอนาล็อกส่วนใหญ่จะใช้กับ input เพราะฉะนั้นตัวต้านทานเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ input รับค่าแสง เพราะฉะนั้นเราก็ไปเอาสัญญาณมาครับ เอามาใส่ A0 ก็ได้นะอนาล็อกอนาล็อกมีตั้งแต่0ถึง5เพราะฉะนั้นมันจะใช้ อุปกรณ์ได้กี่ตัวครับเซ็นเซอร์5ตัวเท่านั้นบอร์ดหนึ่งเนี่ย จะวัดได้แค่5อัน ความชื้นแสงอะไรได้แค่5เพราะอุปกรณ์มันมีแค่ถึง A5 ถ้ามากกว่านี้เป็นไง ต้องใช้ตัวใหม่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็ไปเอาไฟมาจากตรงนี้นะไปเอาสัญญาณมาจากขาตรงนี้ขาตรงๆมาตรงนี้แหละ จึ๊กเอาสัญญาณมา โอ้ไปทั่วที่นี่ เอาไปทั่ว เอาก่อนนะ พ่อขอลากก่อนแล้วกัน เอามาใส่ที่ A0 นะครับ โอเคเป็นสัญญาณสายสีเขียวแล้วกัน อาจจะตรงละนี่ A0 นะเห็นไหมครับ เสียบที่ช่อง A0 เสียบอะไรล่ะเสียบนี่ไงเสียบที่ตัวต้านทานนี่ไง นี่ไงตรงนี้ข้างหลังเห็นไหมลูกข้างหลัง ข้างหลัง เห็นไหมเอ่ย เมื่อเสียบได้แบบนี้ นะครับเสียบได้แบบนี้เนี่ย ก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วนะถ้าเสียบได้ต่อไปเลยแค่เขียนโค้ด เอาตัวต้านทาน มาดูก่อนเอาค่าตัวต้านทานมาดูวิธีการเขียนโค้ดก็ไปที่โค้ดครับโค้ด ตอนนี้ในโค้ดเรามีโค้ด servo หมุนอยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะเอาตัวต้านทานเนี่ยค่าของมันมาแสดงที่หน้าจอให้เราไปที่ output ก่อน output ก่อนครับที่ output คำสั่งแสดงผลที่หน้าจอ เราอาจจะยังไม่เคยใช้นะคำสั่งอยู่บรรทัดที่1 2 3 4 5 6 7ไปที่ output นะครับบรรทัดที่7 output จะเป็นสีน้ำเงินนะ print to serial monitor เราลองเอาเมาส์ไปวางครับ เราไม่ใช่เอาเมาส์ดีลากมาวาง ตำแหน่งนี้ บน servo เนี่ย ข้างหลังกันได้เลยข้างหลัง ตัวนี้นะครับ Print to serial monitor ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าให้มัน print คำว่า hello world เนี่ยออกมาที่ serial monitor นี่เอาลองดิทำมันจะปริ้นออกมายังไง เอาลอง start ครับ start simulation start ที่ตรงนี้นะ start เสร็จ serial มันจะอยู่ด้านล่าง ดูด้านล่างด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า serial monitor ให้เราคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีคำว่า hello world ขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันจะต้องรอประมาณ 15 วิมันถึงจะขึ้นอันใหม่ เพราะว่ามันจะต้องรอให้อะไรครับ ให้มอเตอร์มันหมุนให้ครบรอบ มันถึงจะวัดอีกทีหนึ่งใช่ไหมให้มอเตอร์มันหมุนให้ครบ กี่รอบกี่รอบแล้วมันถึงจะวัดนะครับ ขึ้น Hello World ทีนี้เราไม่ต้องการให้มันขึ้นคำว่า Hello World ให้มันขึ้นเป็นค่าแสง ตรงนี้นะ Serial Monitor ใครยังหา Serial Monitor ไม่เจอหรอกมันจะอยู่ด้านล่างเลย ด้านล่างตรงนี้ครับ เป็นคำว่า Serial Monitor คลิกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมาเองของเราอาจจะขึ้นไม่สูงเท่านี้นะ เพราะว่าพอไปยืดมันคลิกเปิดปิดเหมือน switch off นะครับ off on off on ได้เพราะนั้นในโค้ดเนี่ย มันจะเป็นคำว่า hello world ใช่ไหม แต่ว่าเราจะไม่เอา เราจะเอาค่าจาก LDR ก็คือค่าแสงมาแสดงแทนตรงนี้ เราไปที่ input ครับ ไปที่ input input นะ read เห็นคำว่า read ไหม read มันจะมี digital pin กับ read analog pin เราเสียบไว้ที่ช่องอะไร A0 A0 เนี่ยมันเป็น analog เพราะนั้นเราก็ต้องไปเอา read analog pin มาครับ อันที่สองนะ ตอนนี้ใครยังหาไม่เจอจะอยู่ที่ output นะครับ สีม่วง สีม่วงนะ ไป read analog เอามาเสียบเนี่ยล่างมาวางตรง hello world ได้เลย ปล่อยลงไปเลยครับ ปั๊บ มันก็จะเป็นคำว่า read analog pin A0 เอาบังเอิญเราไปเสียบที่ช่อง A0 พอดี เพราะนั้นเราไม่ต้องเลือกนะ มี A0 ถึง A5 เราไม่ต้องเลือก เพราะมันเป็น A0 default อยู่แล้ว คราวนี้เราลอง start ใหม่ครับ start ใหม่ เราดูที่ serial monitor ใหม่ ตอนนี้ค่าเป็นเท่าไหร่ร้อยไอ้พันเท่าไหร่ครับ1,022ของเธอเป็นเท่าไหร่ มันเท่ากัน เพราะว่า มันทำงานเหมือนกันทีนี้ถ้าเราต้องการให้เจ้าตัวนี้เปลี่ยนค่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราสตาร์ทอยู่นะ เราสตาร์ทอยู่นะ มาคลิกที่ตัว LDR ครับ เราต้อง start อยู่นะครับ ถ้าใคร stop อยู่มันจะไม่เห็นตรงนี้ เราต้อง start ตอนนี้ถ้าใคร stop เนี่ยคลิกยังไงมันก็จะไม่เจอนะครับ ให้เราไป start ก่อน start แล้วก็มาคลิก มันจะเจอเป็นรูปมืดกับรูปพระอาทิตย์ใช่ไหม ตอนนี้มืดอยู่เนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ1022แต่พอมีแสงสว่างมากขึ้น สมมติแสงสว่างมากเท่านี้แล้วกัน ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปนะนี่ถามว่าทำไมมันช้าจังกว่ามันจะขึ้นตัวเลขเพราะว่า มันต้องรอให้ servo เนี่ยทำงาน กี่ครั้งเนี่ย5อันเนี่ยมันถึงจะทำงานหมดเลย งั้นเดี๋ยวในโค้ดนี่เรากลับไปที่โค้ดครับ stop ก่อน stop ก่อน stop นะเราก็ปิด serial monitor ก่อน กลับมาที่โค้ดตรงนี้ ไอ้ servo พวกเนี้ยมันนานเกินไปกว่ามันจะหมุนได้ เราเอา servo ออกนะครับเอา servo ออก ทุกบรรทัดเลย ให้เหลือบรรทัดเดียว print serial บรรทัดเดียวพอ นะครับให้เหลือ print serial บรรทัดเดียวพอนะ servo ที่เป็นบรรทัด 4-5 บรรทัดของเราเนี่ยเอาทิ้งไปก่อนเรายังไม่ใช้ เราใช้ print serial เสร็จแล้วก็ลอง start ใหม่ครับคราวนี้ start ใหม่แล้วก็ลองไปดู serial monitor คราวนี้มันวิ่งไวเลยล่ะ แล้วเราลองมาปรับดู ปรับตัวแสงดีครับถ้าแสงสว่างมากสุดมันจะเป็นเท่าไหร่ มากสุดมันก็ยังได้700กว่าอยู่เลยใช่ไหม เพราะเราใส่ตัวต้านทานเข้าไป เราก็ดูเอาตามแสงแล้วกันว่าเนี่ยแสงมันเท่าไหร่ ตรงไหนเวลาเราใช้งานจริงๆเราก็ต้องมาวัดแสงก่อนเราถึงจะไปเขียนโค้ดได้สมมติเราบอกว่าขอแสงอาทิตย์แบบ ใกล้จะตกดินแล้วกัน ประมาณนี้ ก็จะอยู่ที่865เราจะเอาแบบนี้นะถ้า มีแสงเนี่ยน้อยกว่า865คือพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ให้ servo มันไปที่90องศา แต่ถ้าแสงสว่างมากกว่านี้ให้มันอยู่ที่0องศา สมมติเป็นแบบนี้นะ เราทำไงเรามาเขียนโค้ดครับคราวนี้มาเขียนโค้ด อันนี้อาจจะยากหน่อยเนาะเพราะมันเป็นการประยุกต์ละไม่ได้ให้มันหมุนไปหมุนมาอย่างเดียวแล้วนะครับ เราจะมาเขียนโค้ดแล้วนะครับเขียนโค้ดเราก็ไปที่ Control ครับ Control มันจะมี if then แล้วก็ else เห็นไหมครับ if then else มันจะอยู่อันที่เท่าไหร่นะบล็อก control ที่1 2 3 4 5 6นี่บล็อก if then else จะเป็นแบบนี้ครับ เอามาวางต่อข้างล่าง บล็อกนี้นะ if แล้วก็ห้าเหลี่ยมตรงนี้ then แล้วก็ else นี่เราเคยใช้แล้วนะ ตอนที่เราทำพวก ใช้เซ็นเซอร์แล้วก็ให้มันทำตามเงื่อนไข ถ้า if คือถ้าอะไรก็ตามที่อยู่ในห้าเหลี่ยมเนี้ยเป็นจริง ให้ทำบล็อกเนี้ยบล็อกใต้ then เนี่ย แต่ถ้าไม่จริงให้มาทำบล็อกหลัง else เพราะฉะนั้น2บล็อกเนี้ยมันจะทำแค่อันใดอันหนึ่ง ในแต่ละรอบที่มันทำนะมันจะไม่ทำ2อัน เด็ดขาดมันจะทำอันใดอันหนึ่งแล้วมันก็จะ ไม่ทำแบบ ยังไงก็ต้องเข้ามาทำไม่มีแบบไม่ทำเลยเพราะว่าเงื่อนไขมันมีอยู่แค่2อย่างจริงกับไม่จริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะใส่เงื่อนไขเข้าไปต้องไปเอามาจาก math ครับ math ไปที่ math math จะอยู่สีเขียวๆเห็นสีเขียวไหมเอ่ย math เราจะเช็คเงื่อนไขแบบมากกว่าน้อยกว่าเราก็ใช้ math ตัวที่2ครับที่เป็นห้าเหลี่ยม ตัวนี้ math ตัวที่2มันจะเป็น1น้อยกว่า1เราจะใช้ตัวนี้ เอามาวางใส่เลยครับ ปั๊บ เราก็จะเช็คโดยใช้สองข้างนี้เป็นตัวเช็คข้าง ที่อยู่ข้างหน้าหลัง if เนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรครับ ค่าของ อุปกรณ์ค่าของอุปกรณ์ ของเราก็คือ LDR ใช่ไหมค่ามันก็คือเรารับมาจาก A0 มันก็ตัวสีม่วงนี้ เราจะมาใส่แทนตำแหน่งนี้ ไปเอาค่ามันมาไปเอาคำสั่ง ที่เป็นการดึงค่ามาก็ไปที่ input ครับ input แล้วก็ไปเอา read analog pin เหมือนเดิมตัวเดิมเลยตัวนี้ตัวเดิม เอามาวาง ด้านนี้ เห็นไหมครับตัวบนกับตัวล่างตัวเดียวกันนะ เพื่อที่จะเอาค่ามันมาเช็คว่า ตอนนี้ค่ามันน้อยกว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราเอาไว้800เท่าไหร่ สมมติเอา850แล้วกัน พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับพิมพ์ลงไปได้เลย ถ้า A0 pin เนี่ยน้อยกว่า850เนี่ย ให้มันทำอะไรให้มันทำหลัง then แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ทำหลัง else เพราะนั้นเราบอกว่าเอ๊ะถ้ามันน้อยกว่า850คือมัน เฮ้ย ถ้าน้อยกว่าเนี่ยมันต้องสว่างหรือมืด เมื่อกี้นี่ น้อยกว่ามันต้องมืดอะเนาะ ต้องสว่างสิใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูถ้าน้อยกว่าก็ให้มันทำไมครับ หมุน servo มันเราก็ต้องไปเอา output ครับ เอา output มา output ก็ไปเอา servo on pin มาครับ จึ๊งเมื่อกี้ pin ที่เท่าไหร่นะเพื่อนบอกพอลืม10เนาะ10ดีกรีถ้ามันน้อยกว่าให้มันหมุนไปที่90สมมตินะ ถ้ามันน้อยกว่า850ก็ให้หมุนไปที่90เลย หมุนเสร็จต้องหน่วงมันด้วยนะ ถ้าไม่หน่วงเดี๋ยวมันจะเป็นไงครับ มันจะกลับเลยใช่ไหม หน่วงเวลาก็ไปเอา ให้มันรอใต้ตัวนี้เพราะฉะนั้นใน if เนี่ย มันจะมี2อัน อันแรกให้หมุนไปที่90แล้วก็หน่วงไว้เท่าไหร่ครับ สัก2วิแล้วกัน เพื่อนบอกว่ามันช้าไป5วิกว่ามันจะหมุนได้ หน่วงสัก2วิ เสร็จแล้ว ก็ให้มันหมุนกลับคืน หลังเอวนะถ้า แสงเนี่ยมัน ไม่ได้น้อยกว่า850คือเป็นเท็จใช่ไหมสมมติแสงเป็น890เป็นเท็จถ้าเป็นเท็จเนี่ยมันจะไม่มาทำตรงนี้ หลัง เด่นนะมันจะเข้ามาทำหลังเอวแทน ก็คือให้มันเป็นเท่าไหร่ครับเป็น0นี่แหละแล้วก็เป็นที่พินเท่าไหร่ พิน10นะครับหน่วงเวลาให้มันด้วย หน่วงเวลาให้มัน2แล้วกัน2วิ ประมาณนี้ โค้ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวรอให้เราลากโค้ดใส่ก่อนนะครับ ก็มีแค่เช็คตัว LDR ตัว เซนเซอร์ วัดแสงนะครับ ถ้าแสงมันน้อยกว่า 850 ก็ให้ servo เนี่ยหมุนไปที่ 90 องศาหรือ 90 ดีกรี แต่ถ้า มัน ไม่ได้น้อยกว่า 850 คือค่าถ้ามันมีค่ามากกว่า 850 ขึ้นไป 851 52 เนี่ย เงื่อนไขมันจะเป็นเท็จแล้วมันก็จะมาทำหลังเอวทันที ทำหลังเอวนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะทำไหมนะ บางทีคำสั่งกับตัวโค้ดกับตัวโปรแกรม ต้องมาดูอีกเนาะว่ามันจะทำกันหรือเปล่ามาดูครับลอง start ดู ปึ๊บ เราลองดูที่ serial monitor ตอนนี้พัน เท่าไหร่1022มันก็จะอยู่ที่0ใช่ไหม เพราะว่าเราบอกว่าถ้าน้อยกว่า850ถึงให้มันทำไมหมุนไปที่90เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ถ้าแสงสว่างไม่มีเลยเนี่ยคือ1022แต่ถ้ามันเริ่มสว่างขึ้นสว่างขึ้น พอเป็น700เป็นไงครับ มันก็จะหมุนมา ที่ ตำแหน่ง90พอเป็น700แล้วนะตอนนี้เป็น700แล้ว ตอนนี้มันก็จะหมุนไว้อย่างนั้นประมาณ5วิแต่ตอนนี้เราไม่ได้ปรับคืน นะสมมติถ้าเราปรับเป็นมืดกลับคืนลองดูที่ว่ามันจะกลับไหม กลับคืนละแค่นั้นเอง พอมันเริ่มค่ามันมากกว่า890แล้วมันก็จะหมุนกลับคืนก็เหมือนเป็นการเปิดปิด อย่างเงี้ย โอเคนะครับทีนี้เราก็จะได้โค้ดมาแล้ว ตอนนี้ให้เราต่อ วงจรตามตัวนี้ได้เลย ต่อวงจรนี้เสร็จหรือยัง ต่อเสร็จก็ไปเอาโค้ด ไปวาง แล้วก็อัพลงได้เลยครับมันจะต้องทำตามนี้นะ นี่ตอนอัพลงเนี่ย ขออภัยถ้าอัพลงเนี่ย ตัวอุปกรณ์จริงกับตัวในโปรแกรมเนี่ยตัวเลขจะไม่เท่ากันนะ เราต้องไปแก้ตัวเลขตรง if ตรงนี้ลง มันจะมีตัวเลขตรง if ตรงนี้ if a0 เนี่ยน้อยกว่า850ตรงนี้เราต้องไปดูที่ serial monitor ตรงนี้ นะครับเนี่ยตำแหน่งนี้เราต้องคลิกเดี๋ยวโทษทีครับเนี่ย ตำแหน่งนี้เราต้องคลิกเพื่อที่จะเปิดดูว่ามันวิ่งที่เท่าไหร่ ตัวเลขเป็นเท่าไหร่เราถึงจะรู้นะ พอไปเอาโค้ดมาก่อนนะ เอาโค้ดมาให้ดูก่อน ปึ๊บ แล้วก็ เอามาวางอย่างนี้